เดินเล่น อี พี นี้มินจะพาทุกคนไปตลาดนัดมศวกันค่ะ บรรยากาศดีมาก ท้องฟ้าสวยนะคะ ถึงเทอร์มินอลแล้วเดินต่อเข้าไปในซอยอโศก
เราก็เดิน
สิบเก้า กันยาวๆเลยค่ะทุกคน เจออะไรข้างทางเยอะแยะมากมายเลยนะ ถ่ายไม่ทันจริงๆนะคะ บางร้านก็ถ่ายได้มานิดๆหน่อยๆ อาจจะไวมากไป ขอโทษที่ทำให้เวียนหัวนะ เดินผ่านตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy นะคะ ก็เจองานบวงสรวงค่ะทุกคน search ดูก็เป็นงานบวงสรวงของ Club Friday นะคะ คนเยอะมากๆเลย เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนกันค่ะ ก็ถือเป็นโอกาสพักหายเหนื่อยนะคะ ไป ไปกันต่อ ออกจากตึกแกรมมี่มานะคะ ก็แป๊บเดียวเท่านั้นเองค่ะ ก็จะถึงแล้ว มศว นะคะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทราวิโรฒประสานมิตรนั่นเอง เดินเข้ามาก็จะเจอเป็นโซนของใช้ก่อนเลยค่ะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแมสเป็นตุ๊กตาเป็นรองเท้าอย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ เดินเข้ามายาวๆเลยค่ะ มินก็จะเดินเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะคะ ก็จะเจอตลาดที่ขายผลไม้สดๆค่ะ สดจริงๆน่ากินมากๆ คนญี่ปุ่นชอบมากๆเลยนะ เราก็จะแวะที่ร้านผัดไทยก่อนค่ะ เพราะว่าเขากำลังผัดร้อนๆเลย ยี่สิบบาทเอง แล้วเราก็ออกเดินต่อกันค่ะ เจอขนมบ้าบินด้วย แล้วก็มีขนมเยอะมากค่ะทุกคน คือเลือกเอาเลยนะคะ ขนมเบื้องก็น่ากิน คือทุกอย่างน่ากินไปหมดเลยอะ ราคาก็น่าตำมากๆเลยค่ะ ทั้งของคาวของหวานคือครบเครื่องจริงๆ เวลามาตลาดนัดมินก็จะเดินดูของทั้งหมดก่อนค่ะ ประมาณหนึ่งรอบเนาะ เหมือนเราว่างมากใช่ไหม แล้วเราก็ list ร้านที่ในใจ แล้วเราก็ค่อยมาแวะซื้อค่ะ คลิปนี้มิตรมาถ่ายสองครั้งนะคะ ครั้งแรกเจอเขาเตะบอลกลางสนามนี้ด้วย ส่วนวันนี้นะคะ โอ้โห ท้องฟ้าเปิดโล่งมาก เราจะไปตามร้านขนมค่ะ ของมศวนะคะ เบเกอรี่นั่นเองราคาถูกมากค่ะทุกคน เราเอแคร์ก้อนละสี่บาทนะคะ เราก็ซื้อมา ยี่สิบบาทอีกแล้ว โอ้โห ประหยัดงบปะ เป็นเหมือนเป็นคลิปแบบ challenge ตัวเองด้วยค่ะว่า อืม ยี่สิบบาทเนี่ยเราซื้ออะไรได้บ้างนะคะ เราดูไส้ครีมของน้องเอแคร์ อื้อหือ แน่นมากๆค่ะ กินในร้านเบเกอรี่ก็ได้นะคะ เราก็ลองชิมสักหนึ่งลูกก่อน อื้อหือ ทุกคนอร่อยมากค่ะ เนื้อครีมน้องละมุนมากจริงๆค่ะ แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศออกมานั่งด้านนอกร้านค่ะทุกคน บริเวณนี้คือเก้าอี้เยอะมากนะคะ สามารถมานั่งทานเบเกอรี่ หรือว่านั่งทำงานอะไรก็ได้ค่ะ เบเกอรี่อร่อยจริงๆค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมากค่ะ ท้องฟ้าสวยได้กินขนมอร่อยๆนะคะ เราก็มีแรงเดินลุยกันต่อแล้วค่ะ ก็เดินออกมาอีกด้านหนึ่งนะคะ ออกทางประตูห้าค่ะ ก็จะมีร้านขายของและมีข้าวมีอะไรด้วยเนาะ ตอนแรกเรากะจะมาแวะมูมินป๊อปบับเบิลทีอะไรสักอย่างนะคะ ตามรีวิวมาเนาะ แต่ว่าน้องปิดนะคะ ปิดแบบปิดตัวไปแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดินต่อไป ให้มันถึงปากซอยไปเลยจ้ะ อ่ะ ไหนๆก็เดินแล้วนะคะ ก็วนกลับมาอีกรอบนึงนะคะ กับทางเดิม แต่ว่าเมื่อกี้เราไปทางซ้ายเนาะ คราวนี้เราจะมาด้านขวาค่ะ ก็จะเป็นของคาว ก็คือข้าวเหนียวไก่ย่างไก่ทอดนะคะ และก็มาออกประตูอีกข้างนึงนะคะ ของมศวค่ะ เหมือนจะเป็นคู่ขนานกับซอยที่มิตรเดินเข้ามาเมื่อกี้นะคะ เห็นคนเขาเดินออกมากัน ก็เลยเดินมาดูดีกว่าว่าซอยนี้มีอะไรบ้างค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ ร้านอาหารหรือร้านต่างๆ มีไม่เยอะเท่าถนนเส้นใหญ่ของอโศก สิบเก้า ค่ะ ก็จะมีคอนโดนะคะ หรือว่าพวกอพาร์ตเมนต์นะคะ ที่ชาวต่างชาติเนี่ยจะมาพักค่ะ ค่อนข้างที่จะสงบรถไม่ค่อยพลุกพล่านมากเท่าไหร่ค่ะ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ รู้สึกแอบเหนื่อยนิดนึงนะ ด้วยอากาศอาจจะร้อนด้วยนะคะ ก็ออกมาแล้วค่ะ เลี้ยวขวาออกมาบรรจบกับเส้นเดิมเมื่อกี้ที่เดินเข้านะคะ ก็จะเป็นซอยร้านอาหารอินเดียค่ะ เราก็จะเดินต่อไปที่เทอร์มินอลดีกว่าทุกคน ไปตากแอร์สักหน่อยก็จะมาแวะเดินข้ามทางม้าลายนะคะ อยากจะกดไอ้เจ้าปุ่มเมื่อกี้ แล้วก็จะเดินข้ามทางม้าลายที่กว้างมากตรงนี้นะคะ รอไฟกันก่อน ก็มีคนรอข้ามพร้อมเราเยอะเหมือนกัน อ่ะ รีบข้ามดีกว่าทุกคน ข้ามเสร็จเรียบร้อยนะคะ เรารีบข้ามนะทุกคน ก่อนถึงเทอร์มินอลนะคะ ก็จะเจอสยามสมาคมเป็นแบบบ้านไทยค่ะ เหมือนจะให้เข้าไปชมได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีร้านกาแฟที่เป็นบรรยากาศไม้เนาะ ถึงเทอร์มินอลแล้วนะคะ แต่ยังไม่ทันได้เข้าไป ด้านข้างก็มีร้านขนมปังน่ากินมากเลยอะ หอมมาถึง ถึงนี่เลยอะ เราก็เดินต่อนะคะ ถึงแยกอโศกเมื่อกี้แล้วที่เราเดินมานะทุกคน ไปขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ ที่มันเป็นทางเชื่อมของ เอ็ม อาร์ ที กับ บี ที เอส เนาะ ก็จะเดินขึ้นไปที่อโศก แล้วก็จะไปต่อพุ่งเป้าหมายไปหาที่นั่งกินอะไรกันดีกว่า หิวแล้วค่ะ โซนอาหารก็ยังน่ากินราคาน่ารักเหมือนเดิมเลยนะคะ มิดก็เลือกร้านนี้เลยค่ะ ข้าวกะเพราไข่เยี่ยวม้า รู้ไหมว่าทำไมถึงเลือกร้านนี้ นี่เลย พริกน้ำปลาเขาที่ใส่มะนาวให้นี่แหละค่ะ ดึงดูดใจเรามากๆเลย เราก็มาเลือกโต๊ะที่มีมุมโห มุมตึกนะคะ แบบคิดถึงตึกอะไรอย่างงี้เนาะ มานั่งกินข้าวดูตึกไปด้วย พอจะกลับฝนตกอีกแล้วจ้า เป็นช่วงที่อัดคลิปแล้วตอนบ่ายฝนตกตลอดนะคะ ในกรุงเทพเนาะ ก็ต้องกลับ บี ที เอส อีกแล้วจ้ะ ยี่สิบบาทจ้ะ แลกเหรียญไม่ต้องแลกนะคะ ถ้าเรามีเงินสดเราก็ไปกดตู้ได้เลย วันนี้มินเลือกใช้ตู้ก็เพราะว่าเรามีเงินพร้อมแล้วเราก็จำสถานีที่เราจะไปได้นะคะ แล้วเราก็ได้บัตรมาแบบนี้ตีดเข้าไปหนึ่งที่แล้วเราก็เดินข้ามไปแล้วก็เลือกฝั่งเนาะว่าเราจะไปฝั่งไหนนะคะ ฝั่งการขึ้นพวกนี้เราสามารถดูตอนเราซื้อตั๋วหรือว่าตอนเราดูแผนที่ได้นะคะ ว่าปลายทางอะค่ะ มันจะคือตรงไหนเนาะ เมื่อกี้ปลายทางของมินคือเคหะไม่ใช่คูคตนะคะ เราก็เลือกขึ้นฝั่งซ้าย นี่รถมาแล้วรอไม่นานนะคะก็มิดตื่นเต้นกับป้ายบอกสถานีตรงนี้มากทุกคน เพราะก่อนหน้านี้ที่เราเคยเข้ามาทำงานนะคะ มันยังเป็น ไม่ใช่ไฟแบบนั้นคือเราก็ต้องลุ้นเอาเองว่ามันถึงไหนเราก็ต้องจำเราก็ต้องฟังดีๆมีสมาธิมากๆเนี่ยแหละก็ตอนออกนะคะแล้วก็คืนบัตรเข้าไปเนาะมันเป็นบัตรรายวันนะคะวันนี้จบแล้วค่ะสำหรับคลิปพาทุกคนไปเดินเล่นนะคะฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe หรือว่ามาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้วิทย์ด้วยนะ